นินปูเซนไตเฮอริเคนเจอร์คนก็ไม่รู้ โลกก็ไม่รู้ ปราบอธรรมในความมืด รู้ไหมครับว่าทีมผู้สร้างได้ซ่อนความลับไว้ในชื่อของพวกเขาทั้ง 3 คน เมื่อนำพยางค์แรกของนามสกุล ชินะ โนโนะ และบิโตะมารวมกัน ก็จะได้คำว่าชิโนบิที่แปลว่านินจานั่นเอง สายลมกลิ่นร้องท้องฟ้าพิโรธนินจาฟ้าเฮอริเคนเรดชินะโยสุเกะเขาคือศูนย์กลางที่เปรียบเสมือนหัวใจที่ร้อนแรงของทีม แม้ตอนแรกจะดูบ้าบิ่นและซื่อบื้อไปบ้าง แต่ความกล้าหาญและความเชื่อมั่นในเพื่อนพ้องของเขานั้นมีอยู่เต็มเปี่ยม และมันคือคุณสมบัติสำคัญที่หล่อหลอมให้เขาเติบโตขึ้นเป็นผู้นำที่แท้จริง พัฒนาการของเขาชัดเจนที่สุดในฉากที่เขายอมสละชีวิตของตัวเองเพื่ออิโคนั่นคือจุดที่เขาได้ก้าวข้ามจากเด็กหนุ่มใจร้อนไปเป็นบุรุษผู้เข้าใจความหมายของคำว่ามิตรภาพอย่างแท้จริง น้ำเริงระบำคลื่นร่ำไร นินจาน้ำเฮอริเคนบูโนโนะนานามิถ้าโยสุเกะคือหัวใจ นานามิก็คือจิตวิญญาณ ที่คอยรักษาสมดุลของทีม ความฝันในการเป็นไอดอลของเธอไม่ได้เป็นแค่มุกตลก แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและความสดใสท่ามกลางสงครามที่มืดมิด พัฒนาการของเธอคือการเรียนรู้ความเข้มแข็งผ่านความเจ็บปวด โดยเฉพาะในฉากที่เธอถูกฟาบิโจหักหลัง จากเด็กสาวที่มองโลกในแง่ดี เธอได้เรียนรู้ว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การมีจิตใจดี แต่คือการลุกขึ้นสู้ได้แม้ในวันที่หัวใจสลาย แผ่นดินไหวดอกไม้ร้องเพลง นินจาดินเฮอริเคนเยลโลบิโตโคตะโคตะคือรากฐานที่มั่นคงของทีม ในขณะที่เพื่อนทั้งสองคนมักจะถูกอารมณ์พัดพาไป โคตะคือคนที่เยือกเย็นและสุขุมที่สุดเสมอ เขาคือสมองของทีมผู้วางแผนและมองการไกล พัฒนาการของเขาอาจไม่ฉุดฉาดแต่คือการที่ทุกคนได้ประจักษ์ว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ใช่พลังทำลายล้าง แต่คือความอดทน ความอ่อนโยนและความรอบคอบต่างหาก และในข